ปีใหม่ ฉันว่าบ้านหลังนี้มันวังเวงยังไงก็ไม่รู้
คิดมากไม่มีอะไรหรอกนะแกเป็นคนบอกเองไม่ใช่หรอว่าถ้าเช่าบ้านคุ้มกว่าเช่าหอ
มันก็ใช่นั่นแหละ อยู่หอค่าน้ำค่าไฟมันก็แพงกว่า แต่ว่า
ไปเลือกห้องดีกว่าช้าหมดอดนะจ๊ะฉันไปเลือกห้องก่อนละ
เอ้า
นิวเยียร์แกเห็นด้วยเหรอ อ้าว เฮ้ยนิวเยียร์
นี่เธอเห็นฉันได้ยังไง เธอมีเซนส์เหรอ
อืม
งั้นเธอช่วยอะไรฉันหน่อยได้ไหม
ช่วยเรื่องอะไรหรอ
ฉันยังไม่มีของเล่นให้ลูกเลย อีกไม่นานฉันก็จะคลอดแล้ว เธอช่วยซื้อของเล่นให้ลูกฉันด้วยนะ
ได้สิ เดี๋ยวฉันทำบุญไปให้นะ
ขอบคุณจ้ะ
แต่ฉันขอถามอะไรอย่างหนึ่งได้ไหมคะ คุณ อยู่ที่นี่ได้ยังไง แล้วตายยังไงหรอคะ
อีกไม่นานเดี๋ยวเราก็ได้เจอหน้ากันแล้วนะตัวเล็ก
แกเป็นใครอ่ะ เข้ามาในบ้านฉันได้ยังไง
ฉันไม่อยากจะเสียเวลา มีอะไรก็รีบส่งมาให้หมด เฮ้ย จะไปไหนอะ ฉันบอกแล้วไงว่าฉันไม่อยากเสียเวลา เอาของมีค่าของแกไม่หมด
ฉันไม่มีอะไรให้หรอก อย่าอย่าทำอะไรฉันเลยนะ
นี่ไงสร้อยเส้นเนี้ย ฉันขอแล้วกันนะ
อย่านะปล่อยนะฉันบอกว่าฉันไม่มีไง
เอามา เอามา
ปล่อยนะ
หืมแก เฮ้ย เอามา
คุณไม่ต้องเป็นห่วงนะคะ เดี๋ยวฉันจะรีบทำบุญไปให้
ขอบคุณเธอมากเลยนะ และอย่าลืมช่วยเพื่อนเธอด้วยล่ะ
นี่ก็ผ่านไปเดือนนึงแล้วเนาะ ฉันไม่เห็นพี่สาวคนนั้นเลยอะ เขาจะดีใจไหมนะที่พวกเราทำบุญไปให้
ฉันว่าบ้านเนี้ยคงไปเกิดแล้วละมั้ง แต่ว่า บ้านเนี้ยมีผีอีกเปล่าวะ
อืม ไม่รู้สิ แต่ฉันก็ยังไม่ได้รู้สึกแปลกๆนะ ตั้งแต่เจอพี่สาวคนนั้นไปอะ
แต่ฉันก็กลัวบ้านหลังนี้อยู่ดีอ่ะ ฉันว่าย้ายออกกันดีกว่าไหม
ย้ายได้ไงล่ะแก ไหนจะค่ามัดจำอีก แต่ว่าฉันก็ไม่ได้รู้สึกว่ามีอะไรแล้วนะ
อืม
เออ ฉันลืมถามแกอย่างนึงเลย แกมีเซนส์ด้วยเหรอ
ก็ไม่นะ
เอ้า แล้วแกเห็นผีได้ไง
ไม่รู้อ่ะ จู่ๆก็เห็นเอง
ฉันว่ามันแปลกๆนะ ถ้าแกเห็นอ่ะ มันต้องมีอะไรแน่ๆ
ไม่รู้อ่ะ ตอนนี้ฉันก็ไม่เห็นแล้วนะ ช่างมันเถอะ ไม่มีอะไรหรอก ร้อนร้อน
อุ้ยฉันหลงหมีเนยมากเลยอะตอนเนี้ย หมีเนยน่ารักอะ
สนใจนั่งวินไหมจ๊ะน้องสาว
ไม่เป็นไรค่ะ
นี่น้องเพิ่งย้ายเข้ามาใหม่เหรอ
ใช่ค่ะ
ไว้ถ้าอยากจะใช้บริการเนี่ยเรียกพี่ได้ตลอดเลยนะ
ปีใหม่ ทำไมฉันรู้สึกว่าผู้ชายคนนั้นหน้าคุ้นๆจัง
แหม พอเป็นผู้ชายเนี่ยแกก็คุ้นหน้าไปหมดเลยนะ
นี่นางนี่นี่
หยอกหยอก
ไปเร็วเข้าบ้าง โอ้โห นี่ก็เห็นผู้ชายไม่ได้เลย ตามตูดผู้ชายต้อยๆ
มันไปยัง
ฉันว่ามันน่าจะไปแล้วแหละ
ยัง ว่าแต่ว่าพวกเธอเห็นฉันด้วยเหรอเนี่ย อืมจะกลัวอะไรกันนักหนา พี่เอาจะสวยสักขนาดเนี้ย หึ
แล้วที่เธอตามพวกเรามาแบบเนี้ยเธออยากให้พวกเราช่วยอะไรอ่ะ
คือ ก่อนฉันตายอ่ะฉันไม่รู้ว่าฉันตายยังไง ตอนเนี้ยฉันก็แค่อยากรู้สาเหตุการตายของฉันอ่ะ
เอาขนาดตัวเองยังไม่รู้แล้วคนอื่นเขาจะรู้ได้ยังไงล่ะ
คือฉันจำเหตุการณ์ก่อนฉันตายไม่ได้เลยอ่ะ
อืมเดี๋ยวฉันจะพยายามช่วยนะ
จริงเหรอขอบคุณนะแต่ว่าถ้าช่วยฉันเสร็จแล้วอ่ะอย่าลืมช่วยเพื่อนเธอด้วยละกัน
นึกจะไปก็ไปนึกจะมาก็มา ปีใหม่แกมีเพื่อนคนอื่นนอกจากฉันด้วยเหรอ
ไม่มีนะ
ช่างมันเถอะ หิวอ่ะหนีผีจนหิวหมดแล้วเนี่ยไปกินข้าวไป ร้านเจ๊บางนาปิดยังก็ไม่รู้
อ๋อ อิ่มมากเลยอะร้านเจบางนานี่แซ่บจริงๆเลยเนาะ
แซ่บจริงๆสิก็บอกแล้วว่าเอา
กินน้ำเยอะระวังฉี่บ่อยนะ
ปีใหม่ผู้ชายคนนี้ดูไม่น่าไว้ใจยังไงก็ไม่รู้
คงไม่มีอะไรหรอกมั้ง
เราขอไลน์เธอได้ปะ
อย่ามายุ่งกับเพื่อนฉัน เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย
เฮ้ย น้องเป็นอะไรหรือเปล่าครับ
อ๋อ ไม่ไม่เป็นไรค่ะ
แหมได้ข่าวว่าปิดเทอมทีไรมีหนุ่มๆมาจีบถึงบ้านเยอะแยะเลยเหรอจ๊ะ
แน่นอนที่แกให้ผู้ชายมาอยู่ที่ห้องฉันยังไม่บ่นสักคำเลย
ก็ความรักอะเนาะ
เออและนี่เปิดเทอมจะย้ายมาอยู่กับฉันหรือเปล่า
ย้ายสิแต่ฉันว่าเช่าบ้านเป็นหลังดีกว่าไหมอะ
โอเคไว้ใกล้เปิดเทอมไหมเราไปดูบ้านกันแค่นี้ก่อนนะ
จ้าไว้พาผู้ไปเปิดตัวนะ
อุ้ยหน้าหมันไส้ไปแล้ว
น่ารักไหม เขาเพิ่งได้มาเลยนะ
อืม ไม่อะ
โอ้โหอืม
เขาว่าน่ารักน้อยกว่าเธออะ
อืมบ้า พูดเป็นเล่น
เขาไปคุยโทรศัพท์แป๊บนะ
เอานาย เป็นอะไรอ่ะ ทำไมหน้าดูเครียดจัง
แม่โทรมาบอกว่าอาทิตย์นี้จะไม่มีเงินส่งมาให้ใช้อ่ะ
ไม่เป็นไร เอาของเขาก่อนก็ได้
จะดีเหรอ นายเกรงใจอ่ะ
ไม่ต้องเกรงใจ เราเป็นแฟนกันนะ มีอะไรก็ต้องช่วยเหลือกันสิ โอนไปละ
โอ้โหขอบคุณนะเธอเนี่ยน่ารักที่สุดเลย เฮ้ยเธอทำอะไรอ่ะ
นี่นายคุยกับใครอ่ะ ไม่ได้มีฉันแค่คนเดียวใช่ไหม
นี่เธอกล้าดียังไงมายุ่งกับโทรศัพท์ของฉันอ่ะ
ทำไมจะยุ่งไม่ได้ เครื่องเนี้ยฉันซื้อให้แกเอง ลืมไปแล้วเหรอ
ขอโทษคือเขาโมโหไปหน่อยอ่ะ
สรุปคุยกับใคร
เขาไม่ได้คุยกับใครเขามีแค่เธอคนเดียวเลยนะ
อย่ามาโกหก ก็เห็นเห็นกันอยู่อ่ะ
ก็แค่คุยเล่นขำๆเองอ่ะแต่ตอนนี้เขาเลิกแล้วนะเขารักเธอจะตาย
จริงนะ
จริงสิ
โอ้โห นานๆทีเธอจะพาเข้ามาที่ห้องนะเนี่ย
ปกติห้องเขารกอ่ะก็เลยไม่อยากพามา
เออเขาสั่งอาหารไว้อ่ะ น่าจะมาส่งแล้ว ลงไปเอาให้หน่อยสิ
ได้ครับงั้นเดี๋ยวเขามานะ
ทีนี้แหละ ถ้าแกพาเด็กมาที่ห้อง ฉันจะได้จับได้คาหนังคาเขาสักที
กินน้ำก่อนนะครับ
อืมเอาอกเอาใจใหญ่เลยนะ
ก็เขากลัวนิวเยียร์ไม่รักนี่
หืมแต่ถ้าดื้อมากๆอ่ะจะไม่รักจริงๆแล้วด้วย ทำไมยิ้มแบบนั้นน่ะ เออ
แกนี่มันโง่เหมือนไอ้เปาเลยว่ะ นี่แกคิดจริงๆเหรอว่าชาติเนี้ยจะมีคนมารักแกจริง
ปีใหม่ฉันว่าเข้าบ้านก่อนเถอะ
เออเดี๋ยวขอตัวก่อนนะคะ
ๆทำไปเล่นตัวไปเถอะ เดี๋ยวอีกไม่นานน่ะ เธอก็เสร็จฉันแน่